ลูกผักบุ้งบ่แม่นเรื่องยากครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดก็ปลูกได้ เบิ่งผมปลูกครับ ฟาดเป๊ะ ฟาดเป๊ะครับ มันสิง่ายอีหลีบ่ มาเบิ่งกันครับ ฟาด ปั๊บ เหยียบปุ๊บ นะครับ ไป เดินหน้า เดี๋ยวถ่าเบิ่งครับ ถ่าเบิ่งนะครับ ฟาดเลย ง่ายแฮง ปั๊บ นี่ กะเอาครับพี่น้อง บ่ต้องใส่ตลับเมตรมาวัดครับ กะเอานะครับ ฟาดปั๊บ ปึ๊บ พอกินข้าว หิวข้าวบัดนี้
เกิดบ่ล่ะ จะเกิดบ่ล่ะ
หิวข้าวแล้วไปหากินข้าวดีกว่าอ้าย ไป นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่สมมุติครับ อันนี้คือจริงๆ นะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ มีข้อตาตรงไหนเขาจะแตกตรงนั้นนะครับ นี่มาแล้ว หนึ่งยอด สองยอด สามยอด สี่ยอด ห้ายอด หกยอด เจ็ดยอด อันนี้แค่ 4 มื้อนะครับ 4 วัน นี่ครับ เบิ่งครับ แตกออกมาครับ ยิ่งใส่ยอดเยอะก็จะยิ่งได้ยอดใหม่เยอะครับผม นี่ครับ แตกแล้วนี่ 4 มื้อครับ ทางบ้านนะครับ มื้อนี้อยู่กับตองนะครับ สามขอการเกษตรนะครับ มื้อนี้สิมาแนะนำแล้วก็มาบอกวิธีนะครับ ในการปลูกผักบุ้งแก้วนะครับ วิธีการปลูกแบบง่ายๆ ใครๆ ก็ปลูกได้นะครับพี่น้องนะครับ เริ่มจากการปลูกตอนแรกนะครับ เราต้องเตรียมแปลงก่อนนะครับ โดยการไถปั่นนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก แล้วตามด้วยปูนขาวหรือว่าโดโลไมต์ปรับสภาพดินนะครับ เพื่อให้ดินเป็นกลางนะครับ หลังจากนั้นก็ปั่นเลนครับพี่น้อง พอปั่นเลนแล้วนะครับ ก็จะเป็นการเตรียมยอดพันธุ์นะครับ เตรียมยอดพันธุ์แล้วนะครับ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับ ยอดพันธุ์ ยอดพันธุ์สิสั้นกว่านี้ก็ได้ หรือสิยาวกว่านี้ก็ได้ครับพี่น้อง แต่ที่สำคัญเวลาปลูกนะครับพี่น้อง ต้องเด็ดยอดอ่อนตัวนี้ออกนะครับ ถ้าบ่เด็ดยอดอ่อนออกนะครับ มันจะไม่แตกง่ายนะครับ การที่เฮาเด็ดนี่มันสิแตกเร็วนะครับ และสิได้หลายยอดนำนะครับ ส่วนระยะการปลูกนะครับ พี่น้องทางบ้านก็ถามมาหลายคนนะครับ ว่าปลูกระยะเท่าใด ระยะห่างจักเมตรนะครับ ระยะห่างต่อแถวก็คือมาตรฐานคือ 4 เมตรนะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้จริงๆ ถ้าหน้านาเรามันแคบนะครับ ก็อยู่ที่ 3 เมตร 5 ถึง 3 เมตรนะครับ ส่วนระยะต่อต้นนะครับ ก็กะเอาเลยครับพี่น้อง ศอกหนึ่งก็ได้ 30 เซนก็ได้ แล้วแต่พี่น้องถนัดครับ แต่ว่าเราจะวางต่อกันเลย มา เดี๋ยวผมสิสาธิตให้เบิ่งครับพี่น้อง ต้นนี้บ่ครับ มาแล้ว 4 มื้อครับผม แม่นครับ อันดับแรกได้ยอดมาแล้วนะครับ ได้ยอดมาแล้วในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้ก่อนเด้อพี่น้องนะครับ วางไว้ก่อนนะครับ ยอดอ่อนจังซี่ สิตัดก็ได้หรือสิตุดออกก็ได้ครับ นะครับ ตุดออกเด็ดออกก็อันเดียวกันนะครับ คือกันนะครับ ยาวโพดเฮากะตัดออกไปเพื่อความสะดวกนะครับ ง่ายในการทำงานนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ หลังจากได้มาแล้วนะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นแถวหน้ายาวของเรานะครับ ไปเลย พี่น้องสิวางสามหรือวางสี่ก็ได้ แต่ว่าสามขอนี่สิวางห้านะครับ วางห้านะครับ ดูดีๆ นะครับพี่น้อง ฟาดนะครับ ฟาด ปั๊บ จังซี่นะครับ นี่ แล้วก็ตีนเหยียบปั๊บ กบ แล้วก็ กอต่อไปนะครับ ได้ยอดมาแล้ววางปั๊บจังซี่นะครับ แล้วตีนเหยียบนะครับ หรือพี่น้องท่านใดบ่ถนัดใส่เท้าเหยียบ ใส่มือกดลงไปกะบ่ผิดครับผมนะครับ วิธีนี้ง่ายที่สุดแล้วครับพี่น้องนะครับ วิธีการต่อจากนี้นะครับ หลังจากที่เฮาปลูกแบบนี้แล้วนะครับ ก็เราจะทิ้งไว้ประมาณ 3 อาทิตย์ถึง 4 อาทิตย์นะครับ เพื่อให้รากเขามันเดินนะครับ ให้รากเขาเกาะอยู่กับดินให้ได้หลายที่สุดนะครับ หลังจากนั้นค่อยเอาน้ำเข้าเรื่อยๆครับ ผมก็สิปล่อยน้ำบาดาลเข้าทั้งสองบ่อนะครับ แล้วค่อยๆไล่ระดับขึ้นมา ผักบุ้งเขากะสิดันน้ำตามน้ำขึ้นเรื่อยๆ พอน้ำใส่แล้วนะครับ เขากะสิแทงยอดออกมาให้เฮาเห็นแล้วนะครับ ยอดใหม่จะออกมา เฮากะตัดแล้วก็ใส่ปุ๋ย ทีนี้ก็เราก็จะทำเป็นรอบแบบนี้ไปเลยครับ ตัดใส่ปุ๋ย ตัดใส่ปุ๋ย ประมาณนี้เลยครับ กะสิวนจังซี่เลย ทีนี้ระดับน้ำก็จะให้นิ่งอยู่ที่ระดับหัวเข่า ประมาณนั้นครับผม ปุ๋ยที่เฮาใส่นะครับ พี่น้องทางบ้านสิใส่เป็นปุ๋ยคอกก็ได้ หรือสิใส่เป็นปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองอย่างครับผม หรือว่าบางคนสิใส่ฮอร์โมนอิหยังก็ได้ครับ น้ำมงน้ำหมักอะไรได้หมด การปลูกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนมากผมสินับเป็นมีดนะครับ ตัด 15 ครั้งก็นับเป็น 15 มีดนะครับ 15 มีดก็สิโละปลูกใหม่นะครับ แต่ว่าบางคนบ่สะดวกที่สิโละกะทำสาวไปเรื่อยๆก็ได้ครับ แล้วค่อยมีเวลาค่อยมาปลูกใหม่ ที่การทำสาวนะครับ สมมติว่าเฮาสิทำสาวนะครับ เฮาก็ใส่เครื่องตัดหญ้านะครับ ตัดให้เสมอกับผิวน้ำเลยนะครับ ตัดเสมอผิวน้ำเลยในกรณีที่ไม่เอาน้ำออกนะครับ แล้วจากนั้นก็ใส่ขี้งัวนะครับ ผสมดินแน่ก็ได้นะครับ ปกกอเลยครับ ปกไว้ทั้งกอนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เขาก็สิแตกยอดอ่อนออกมาใหม่ให้เฮาได้เก็บครับ วิธีนี้คือวิธีที่เบื้องต้นที่คนที่บ่มีเวลาปลูกใหม่นะครับ พี่น้องท่านไหนนะครับที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับ หรือว่าพี่น้องอยู่จังหวัดใดก็ซ่างนะครับ สนใจในการปลูกผักบุ้งแก้วสามารถโทรมาปรึกษาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0629465149 นะครับ หรือจะทักมาทางเพจก็ได้นะครับ ที่เพจสามขอการเกษตรนะครับผม ครับ พิกัดของสวนผักบุ้งแก้วสุรินทร์เรานะครับ ก็ตั้งอยู่ที่บ้านยางเตี้ย หมู่ 12 ตำบลระแงง อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์
นี่ผมเฉียง 5 บาทและสามขอการเกษตรขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ